ภาพมีหลายบัดนี้เวลาเฮาเปิดแล้วให้ภาพมันต่อเนื่องกัน
เฮาอยาก ให้มันต่อเนื่องให้มันสไลด์การสไลด์ของมันคลิก
ถ้าเห็นขาวๆนี่คือบ่ได้สไลด์ก็คือปับปึ๊บปึ๊บไปโหลดแม่นบ่
แม่น
อันนี้คือ
ทำ
เฮาบ่ได้สไลด์เฮาบ่ได้ตั้งเฮาบ่ได้เปลี่ยนเอาคลิก
มันเปลี่ยนเองมัน
นี่คือภาพ
โชว์ไตเติ้ล
อันนี้คือภาพนี่ภาพ
ภาพเด็กน้อยกับภาพดอกไม้
สไลด์นี่คือจะอยู่ตรงกลาง นี่คือตรงกลางนี่หมายถึงตัวสไลด์
จดหมาย
ระหว่างตัวและภาพนี่หมายถึงว่ามันจะเป็นตัวสไลด์
ซ้ำจดหมาย
ตัวรูปดาวนี่ หมายถึงลักษณะของภาพที่มันมา
มาแนวใด
ต้องเฮ็ดให้เบิ่งจังสิรู้จัก
เอาลองเฮ็ดให้มันสไลด์เบิ่ง
เฮาต้อง มาเอาในนี้
ใส่
คอลเลกชันเฮาบ่เอาตัวคอลเลกชัน
Collection เลือกไปที่
เฮาต้องมาเอาตัวนี้ตัวรูป ดาว
Video Effect นี่บ่
ตัวรูปดาวนี่หมายถึงเอามาใส่ในนี้ในดาวในสองของรูป
Video Effect
เอารูปดาวก่อนเนาะเอารูปดาว มันจะเป็นเนี่ย
เอา
มันจะเอาลงมาใส่นี่เฮาก็ดึงล่างมาเลย ส่วนมากสิบ่ใส่เพราะว่าหยังภาพมันสิเป็นสีแบบโบราณสีชมพูสีเขียวสีสิบ่ปกติ สีนี่คือสีเฮาแต่ง คือสีมันก็สิเป็นสีหลากหลาย
สมมุติดึงไปดูดึงไปจากอันมันสิเป็นลักษณะ
เอาจักอัน
เปิดเบิ่งก็ได้
มันสิเป็นจังซี่
โอ้เอา
สมมุติว่าเอาตัวนี้มาอีกใส่ตัวนี้ เอาสองอันก็พอ ม้วนนี่ก็คือกันนั่นแหละนี่พอใจแล้วสมมุติว่าเฮาพอใจ เปลี่ยนบัดเฮาสิเอาตัวสไลด์บัด คลิกใหม่เลือกตัวนี้วิดีโอ
วิดีโอ
ทรานซิชัน นี่คือตัวสไลด์แม่นเบิดนี่เฮาเลือกเอา สมมุติว่าต้องการตัวนี้ ต้องการตัวนี้
<coughs> มันสิเป็นจังไดบัดนี้
มันก็งามกว่าเก่า
บ่แม่นมันสิละสไลด์แนวใดกด
เปิดลองเบิ่งก็ ไปใส่หมดเลยก็ได้
เอามันแล้ว
บ่ต้องเบิดก็ได้เอาแต่ไตเติ้ล
เอามันแล้วไปเลย แล้วล่ะ แล้วแล้วนะ
พอแล้วแล้วบัดนี้
เปิดเบิ่ง
เปิด
เด้ จากสีแดงๆเป็น
เบิ่งนี่ตอนนี้มันกำลัง ต้องเบิ่งอยู่นี่ นี่มันตอนกำลังสิเปลี่ยนภาพคลิก
เด้
มันจะบ่คือเก่า
มันก็สไลด์ครับสไลด์
ตัวนี้เป็นรูปดาวหั่นบ่
บ่ตัวสไลด์
ว่าเอ้ย
ตัวรูปดาวหมายถึงลักษณะของภาพที่แนมเห็นอาจจะเป็นสีโบราณสีเก่าสีแก่สีแดดสีอ่อนสีหยังหั่นนะตัวรูปดาว ความอบอุ่นของภาพหรือว่า
ถ้าบ่ใส่ก็ได้แม่นบ่
บ่ใส่ก็ได้ถ้าบ่ใส่มันสิเป็นภาพปกติ จะดีกว่า
ดึงไปไกลๆดูบัดนี้
สมมติว่ามันใกล้จะเปลี่ยนภาพแล้วเนาะ
เบิ่งบ่ทันเนาะหั่น
นี่คือตัวนี้โปรแกรม
อ๋อ
มันก็
โอเคโอเค
ถ้ามันหลายเราต้องเฮ็ดแนวนี้เพื่อถ้าเราจะไปลง YouTube นี่
ความสวยงาม
ลูกเล่นหลายก็ คนเบิ่งก็มักเขาก็สนใจวิดีโอเรา
อ๋อบ่แม่นเปลี่ยนปึ๊บไปโลดจั่งซั้นน่ะมันก็บ่มีศิลป์ปานใดว่าซั้นเถาะ
เขาสนใจเฮา
มันบ่ ที่จริงน่ะโปรแกรมน่ะมันหลายกว่านี้อันนี้คือโปรแกรมที่แถมมาใน Windows
เอาตัวนี้แหละอ๋อนี่ๆๆเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โปรแกรมที่จริงน่ะในม้วนอื่นน่ะมันสิหลากหลายกว่านี้อีก
มันมีหลายแบบ
อันนี้ก็
สีเขียว
save ได้บ่ตอนนี้
แล้วล่ะ save ได้ save ก็มาหม้องเก่า
Save to my computer นี่
มันแล้วแล้วเรา save ก็มาแบบเก่า
อ๋อ ก็จบ